พลัง เออพ่อฉันใช้พลังของฉันใน การ จับ ในการ ดูพลังของแกซึ่งพลังของแกแกใช้พลังของแกแสดงว่า แกใช้พลังและทำไมฉันถึงใช้ไม่ได้ เอาเฮ้ย ให้มาคิดนายก็ใช้พลังเหมือนกันนี่แต่นายมาใช้พลังก่อนน่ะ นายก็เลยเก่งกว่าฉันโอ๊ยมันอะไรอ่ะโอ๊ย เฮ้ยได้ อย่าไม่อ้า อือ โอ๊ย โอ๊ย ไม่นะหัวใจฉันหายไปเลย อืมในที่สุดก็จบสักที สำ สำหรับศึกนี้ ฮ่า